มีเสียงดังมีเสียงดัง โห เละ พัดลม กัดโฟม ฮะ มันทำไม ทำไร หืม ก็ เฮง มันทำไม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กัดทำไมเนี่ย หืม โต ฮะ ได้เนี่ยกำไร ฮะนี่อะไรเนี่ย หืม นั่งลงเลยนั่งลงเลย นั่งลงเลย มันทำไมเนี่ย เฮง ไม่ต้อง เนี่ย ลองพัดลมไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เอามากัดจนหมด ไปเลย ไป ไปเลย หืม เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ฮะ มันสำนึกไหมกำไรเนี่ยฮะ มันตีซะเลยเนี่ย มันพาน้องกัดใช่ไหม ฮะ ฮะเองไม่ต้อง ตีเลยไหม ฮะฮะ ตีเลยไหม หืม โต้ ยังอีกนะยังไม่สำนึกนะ ดู ดู เดี๋ยวเดี๋ยวใครกวาด หืมหืม หืมหืมตีเลยไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม้เรียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม้เรียวเนี่ย หืมไม้เรียวเนี่ยตีเลยไหมหืมตีเลยไหมเนี่ย ตีเลยไหมกำไร ฮะ ฮะเอง เอาเลยไหมตรงไหนดี ไม่ต้องมาเยี่ยม หืม โต้ยังไม่สำนึกนะโต้นะ แหม เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยังอีกนะ โต้ กำไร เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ห้ามเลยนะต่อไปห้ามเลยนะเฮง ฮะ เฮงอะตัวดีเลย ไปไหน ไปไหน หืม หืมจะไปไหน ไม่ต้องมาขอโทษ กำไล ไอ้โต้นี่ไม่รู้สีไม่รู้สาเลยนะมึงนะ หืม ห้ามเลยนะต่อไปห้ามนะเฮงนะ พ่อรู้ว่าเฮงเป็นตัวเปิดนะ ตามด้วยกำไรนะกำไรเนี่ย หืม ฮะ หยุดเลยนะ แม่ พวกเองเนี่ยเดี๋ยว เอาสักหน่อยฟาดซะเลยนะ ต่อไปจะฟาดซะเลยนะกำไรด้วย